สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเด้อจ้า มีอ้นสิมาแกงหน่อไม้เด้อจ้า สาวอันตุ้ยเพิ่นกะ เป็นคนกะเกียมให้อ้นแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง จืดแล้วเดี๋ยวสิพากันแกงหน่อไม้กิน สิใส่ข้าวเบื่อไปนำเลยพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อ สาวอึ่งเพิ่นเป็น สาวอึ่งเพิ่นกะสิ ถ้ากินแกงหน่อไม้ก่อนเพิ่นจะสิกลับพี่น้องสาวอึ่งเพิ่นมาเล่นน้ำ ข้าวเบื่อ อ้นก็ใส่น้ำยานางกับข้าวเบื่อเลยพี่น้อง สิใส่อีกถุงหนึ่ง ใส่อีกถุงหนึ่งพี่น้อง เอาลงก็คือหมักอื้อ ใส่หมักอื้อ ดังพื้นจากควันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็ใส่พริกรอแล้วพี่น้อง ก็สิใส่ ผงชูรสจ้า ตอนนี้ก็หม้อก็เริ่มพดแล้วพี่น้อง สิใส่อ้นสิใส่ปลาแดก อ้นก็ได้ใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง ปลาแดกกะอีแม่เพิ่นเฮ็ดเอง กะ ตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดแห้งเลยพี่น้องแบบอ่าหัวหัวมันแล้วเพิ่นบ่ได้ทิ่มเพิ่นเอามาเฮ็ดปลาแดก กระต้นกระโตเพิ่นไปเฮ็ดปลาแห้งตอนนั้นเลยพี่น้อง ตอนช่วงปลาถูกพากันซื้อเฮ็ดแห้ง หม้อพดแล้วอ้นก็ใส่หมูพี่น้อง เอาหมูลง ใครอยากกินซีมืออ้นนำมาเด้อจ้าอยู่มหาไซเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิใส่เห็ด เห็ดเข็ม เห็ดอ่าแม่สะอ้นเพิ่นซื้อมาเมื่อวานพี่น้อง เพิ่นไปตลาดเมื่อวานเพิ่นรีวิว ตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง ผดคักอะไรพี่น้อง อ้นก็สิใส่ผักพี่น้อง ผักแป้งนัวกับผักมันแก้วพี่น้อง อ้นเอาใส่ ตามไปผักสะแงง เสียงพดนะผักอะไรออกออก ยอดมันแก้วกับผักแป้งนัวพี่น้อง กับผักสะแงง แล้วละจ้าบัดนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อมันหมูสุกคน
สบายดีพี่น้องมากินข้าวน้ำสาวอ้นเด้อพี่น้องน้ำพอจี๊ดแม่แอ๋
อ้าว
แม่แม่จี๊ด
แม่
แม่จี๊ดบ่
แม่ที่
ลงลงลืมลืม
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้องแกงหน่อไม้ที่อ้นไปหาแหละ สานุกเพิ่นข้าวลูกเพิ่นอาบน้ำอยู่เทิงเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
นัดไปลงมา
อย่างน้อยเพิ่นลงมาลำหลังพี่น้อง
กินก่อน
กินก่อน
ยังไม่ได้เว้าเลยเด้
เสืออึ่งก็มาเล่นน้ำมดมือเลยพี่น้องเพราะว่าอ้นก็สิได้เดินทางอีกแล้วนี่ กินข้าวแล้วอ้นก็สิเดินทาง
มาส่งสนุก
มาส่งสนุกกับน้อง นางปูเป้จอมป่วน
นี่ก็หลานสาวเด้อพี่น้องเนี่ย
เนาะงาม
หลานสาว เป็นมาเล่นน้ำกับ กินข้าวน้ำเลย
เพิ่นก็อยากเฮ็ดช่องอะไรเพิ่นยังบ่มีผลงานหยังพี่น้องเดี๋ยวรอรอเพิ่นมีผลงานก่อน
รอเพิ่นถ่ายได้สิบคลิปก่อนพี่น้องแล้วจะเอาเพิ่นเข้ามา
แล้วจึงสิ
เข้า
แล้วจึงสิโปรโมทช่องให้เพิ่น
น้ำพอแอ
มันพาเฮ็ดหาช่อง
หัว
เออผัวเฮ็ดเอง
เพิ่นเป็นคนดังเอง
อ๋อ
มานก
จ้ามือดำขนาด
หัวเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้ลูกพระแพทย์ได้ล้านสาวนี่
สบายดีพี่น้อง มันลูกฟ้าแฝดพี่น้อง
แพทย์หญิง ได้ลูกหัวสาวค่ะได้ลูกพระแพทย์เลย
มีกรรมพันธุ์บ่ เนี่ย
อาละอารามเคยมีสบผักแค่
ทางทางคือ อินแล้วว่าว่าทางลาวอ่ะ
โอ้
แบบแบบอัน ไม่เท่านะมันนะ หากมีแฟดเธอหนึ่งเธอสองก็มีแฟดอีกนะ
กินได้เขาอื่นเอ้ย
เธอสามก็ยังมีอีกอยู่
แค่ความเชื่อ
หักหักว่าอยู่นะ อืมตายไปเลย
เสื้อสายทางพอนี่ก็มีเลย
นี่กับแม่นะ
แม่แม่เรานี่
แต่แสนแหวนค่อยเนาะสามคนแล้วก็
เพิ่นคิดบ่
ทำมิตรกับแพทย์สองเนาะได้อีกกับแพทย์อีกสองเป็นสี่
อืม
จะไม่ได้ น้องสาวอีกคนหนึ่งอีกเป็นห้าคน
ตายบ่
ตายเบิด
ตายหมด
แต่จะมาจับเขาเอาเอเอาอึ้งได้บ่ได้ บ่ได้แม่ผู้ทิศพ่อได้
อืม อืม
ทิศเรื่องเดียวนี่กับพวกนั้นตายแล้วก็เป็นผู้ทิศแต่ว่ามีน้องขันอยู่
บ่กินบ่
มันก็ห่างกันไปแล้วสิบปีไปแล้ว
สนุกบ่ได้กินน้ำ
ลูก ยากลูกพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำให้ไปยังให้ลิ้นขี้ดินอีก
กินน้ำลัง
สิเมื่อแล้ว
อืม
กินข้าวแล้วเมื่อบน
ปล่อยครับมึง มันมาส่งบ้านพัดเรือครับ จึงลบมาจากลบมาจากแขก
อ้าวข้าวนะคุณบริโยกินข้าวน้ำเนาะ เอาลูกไปลินเนาะ ว่าตะเคียวเหรอไม่อยู่กินข้าวน้ำเอาลูกไปลินเหรอยากลูก
ว่าไปเล่น
เป็นได้ข่อยแกงแซ่บบ่ซออึ่ง
แซ่บ แซ่บเลย
ซออึ่งก็โอ้ยพี่น้อง เหงาอยู่ กินให้เป็นตาแซ่บกว่าชื่นสวงก็ขึ้นยังไรบ่ ข่อยยังกลัวเจ้าละบ้าเดี๋ยวนี้ เบิ่งดวงตั้งคิวแล้ว
เรื่องน้ำไผ่
ฮะ
โทรศัพท์อ้าว
เบิ่งอยู่อันอยู่นาแก่เด้เบิ่งน้ำมัน ยาพอสด
อืม
ไปไปตินพาไป เบิ่งไพ่ได้ล่ะ แต่เฮากะ เบิ่งกะเนาะกะบ่เชื่อหลายหั้นแหละเชื่อแน่บ่แน่หั้นแหละ
ห้าสิบห้าสิบ
คันถือกมันถือกก็ถือว่า
หมอดูหมอเดา
คำว่าถือกก็ถือว่ากิ้วอะไรเนาะ
อืม
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ฮู้แล้วก็อย่างมงายพี่น้อง
มาดูมันดังหมอเกากีตา
แม่นล่ะ
แต่เขาว่าเรื่องวิทยาศาสตร์และเพิ่นบ่เชื่อแล้ว
แม่นล่ะ
เฮ้ยตายจังฮะ หายตาย
อืม
แต่เรามาเราไปสปอร์ตเจ้า
เขามาส่ง
ทำมาส่ง
เดี๋ยวคลิปนี้อ้นกับสิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้าพี่น้อง
แม่ชีดพ่อแอแน่เด้อจ้า
กาสาวอึ่งพลสารเด้อจ้า
สบายดี
บ่าวแคนสาวนุกเลยเด้อจ้าพี่น้องสบาย
ไปดี
สบายดีบ๊าย
ดีบ๊าย
สบายดี
บาย
บาย
บาย